พระหลวงพ่อเงินบางคลานพ่อทาพเนียงแตก มีเนื้อแบบนี้ไหม คำตอบคือไม่มี เพราะแบบนี้คือพระที่อายุ นะ500 ปีขึ้น นี่คือพระที่อายุ500 ปีขึ้น
สุดคลาสสิกเลยครับโอ้ เทหน้าเดียวด้วย โอ้โหเก่าครับแบบนี้ใช่ ไม่มี
ที่ผมบอกไงว่าเนี่ย พระ กุพระเก่าเนี่ยพวกเนื้อสำริดเนี่ยของเก๊ไม่มีทางทำได้ อายุต่างกัน500 ปีขึ้นไปจะไปทำเก๊ยังไงอะ แล้วของแบบนี้มีอานุภาพพุทธคุณสูง
แบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์สนิมแดงก็สวย
มีอานุภาพพุทธคุณสูง
คลาสสิกจริง
นี่ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนอกจากพิธีพุทธแล้วยังมีพิธีพราหมณ์ ยังมีฤาษี เป็นผู้วิเศษเสก
เนื้อกริ่งจีน
เนี่ยแบบเนี้ย นะครับเก๊ทำไม่มีทางเหมือน
โอ้โห
แต่ของแท้หายากไม่มีเก๊แต่แท้ก็หายาก
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสน
แต่ที่ไม่อยากให้เหมาอะ เพราะว่า
เขียนแซง
ใช่ไม่อยากจะไปลดคุณค่า
โอ้โห
นะหรือบางคนอะ ก็อยากได้เหมือนกันถ้าวัตถุโบราณเหล่านี้ไปอยู่บ้านคนละองค์สององค์อะ ผมว่ามันก็ดี
ถ้าเหมาเท่าไหร่ครับชุดนี้โอ้โห
นะฮะ
สุดคลาสสิกจริงๆครับนาคาม พระโบราณล้วนๆเลย ปู่ทวด3 องค์ก็เกินแล้ว
อ่ะปู่ทวด นี่อันนี้วัดเอี่ยม
อืม
ปี06
โอ้โห
เห็นไหม
อืม
ก็คือคุณจะเห็นพระปู่ทวดวัดเอี่ยมอ่ะ ในไลฟ์ผมบ่อยมากๆเพราะว่าบ้านเนี้ยเขาเก็บปู่ทวดวัดเอี่ยมอย่างเดียวเขาบอกว่าก็ปู่ทิมเสกเหมือนกันพิธีใหญ่เป็นปู่ทวดที่แพงที่สุดของวัดเอี่ยมวรนุช
อืม
ถือเป็นรุ่นแรกของวัดเอี่ยม
อืม
แล้วนะ เสาอากาศหลักแสนตอนนั้นวอจุดหลักแสนแบบเนี้ยเขาซื้ออยู่1,000 กว่าบาท
อืม
เขาบอกพุทธคุณเท่ากัน
เท่าไรครับวัดเอี่ยม
เขาบอกพุทธคุณเท่ากัน นี่ฉะนั้นเขาก็เลยเก็บแต่วัดเอี่ยมเขารู้พิธีเสกด้วยล่ะ
อืม ปู่ทวดวัดเอี่ยมหลวงปู่เสก เด็ดดวงใจ
นะครับ
วัดเอี่ยมพิธีใหญ่
ดังนั้นถ้าคุณจะหาหลังหนังสือ นี่ ไม่ต้องไปจ่ายหลักแสนได้แขวนปู่ทวด ปู่ทิมเสกเหมือนกัน ปี06ด้วย มีอยู่3 องค์
เท่าไหร่บ้างครับอาจารย์
ปิดให้ทัน ปิดให้ทันนะไม่ต้องไปเสียหลักแสนแขวนแบบนี้ใครตายโหงนี่มาเก็บค่าทำศพกับเรา ไม่มีทางนะปู่ทวดที่พระนิรันตราย ถูกป่ะแล้วต้องเป็นปีที่ปู่ทิมนั่งปลุกเสก นี่ องค์ละ หัวใจรัวๆผมชอบความตื่นเต้นหน้าจอ
หัวใจรัวๆครับพี่
หัวใจเราใครรู้เกี่ยวกับเนี่ยแค่พิธีใหญ่เนี่ยคนไม่รู้หรอกว่าใหญ่ยังไง
อืม
ใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับพระแต่ละอย่างพิมพ์เข้ามาเลยนะครับ ผมอยากได้ข้อมูลแบบเจาะลึก
ถ้านอกจากวัดช้างให้พิธีใหญ่ก็วัดเอี่ยมครับหลวงปู่ทิม ก็มาปลุกเสกเหมือนกันแถมมีหลวงพ่อดังๆในยุคนั้นมาร่วมปลุกเสกด้วย เชียร์พี่ณัฐวุฒิครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกเข้มขังครับรุ่นนี้ พิธีไม่แพ้วัดช้างให้เลยครับวัดเอี่ยมจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำ
เอาว่าเนี่ย พุทธคุณเท่ากับพระองค์ละหลักแสน พระหลวงพ่อเงินบางคลานพ่อทาพเนียงแตก มีเนื้อแบบนี้ไหม คำตอบคือไม่มี เพราะแบบนี้คือพระที่อายุ นะ500 ปีขึ้น นี่คือพระที่อายุ500 ปีขึ้น
สุดคลาสสิกเลยครับโอ้ เทหน้าเดียวด้วย โอ้โหเก่าครับแบบนี้ใช่ ไม่มี
ที่ผมบอกไงว่าเนี่ย พระ กุพระเก่าเนี่ยพวกเนื้อสำริดเนี่ยของเก๊ไม่มีทางทำได้ อายุต่างกัน500 ปีขึ้นไปจะไปทำเก๊ยังไงอ่ะ แล้วของแบบนี้มีอานุภาพพุทธคุณสูง
แบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์สนิมแดงก็สวย
มีอานุภาพพุทธคุณสูง
คลาสสิกจริง
นี่ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนอกจากพิธีพุทธแล้วยังมีพิธีพราหมณ์ ยังมีฤาษี เป็นผู้วิเศษเสก
เนื้อกริ่งจีน
เนี่ยแบบเนี้ย นะครับเก๊ทำไม่มีทางเหมือน
โอ้โห
แต่ ของแท้หายากไม่มีเก๊แต่แท้ก็หายาก
ยุคเก่าๆมากๆเลยครับกุนาคามเป็นศิลปะศรีวิชัย
นี่
เดี๋ยวนี้พระกุเก่าที่เมืองจีนนิยมเล่นหากันแล้วครับยิ่งมีอายุยิ่งแพง
เขาถือว่าเป็นวัตถุโบราณ
ใช่
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะขอบคุณมากๆเลยอ่ะองค์นี้
เท่าไรครับพี่
นี่ปิดให้ทัน พระเก่าพระกุคือพระที่มีอานุภาพพุทธคุณ สูงส่งมาก ที่คนบูชาแขวนบูชาไว้ในบ้านบูชาไว้ในร้านบูชาไว้ในออฟฟิศ แล้วทำให้ นะ ประสบโชคนี่นะทำอะไรสำเร็จ นะเนื้อสำริดนี่ก็คือสำเร็จ อ่ะองค์นี้ ราคาที่ผมจะให้อ่ะคุณเชื่อไหม ว่าเป็นราคาที่ถูก
เท่าไหร่ครับพี่
ราคาที่ผมจะให้ คุณเชื่อไหม ว่าเป็นราคาที่แบ่งให้จริงใจ โดยเปรียบเทียบกับที่อื่น แล้วพระเครื่องแบบนี้เก๊คืนเพิ่มให้องค์ละแสน เพราะเก๊ไม่มีทางทำความเก่า400-500 ปีได้ อ่ะองค์นี้ ใครอยากได้ เดี๋ยวปิดให้ทันขอหัวใจรัวๆผมชอบความเคลื่อนไหวผมชอบคอมเมนต์ นี่คอมเมนต์ที่พวกเราเป็นเพื่อนกันแล้วคุยไปด้วยกันในทุกค่ำคืน พระกุดียังไง พระกุดียังไงใช้หรือยังไงพิมพ์บอกกัน พระกุหมดแล้วเราจึงต้องมาใช้พระเกจิที่ล้อพิมพ์พระกุแทนกัน นี่ไปดูเนื้อสำริด
สวัสดีพี่แฟนครับ
จ้าเอ๋ครับ
เชียงแสนก็เนื้อนี้แท้โบราณล้ำลึกมาก
นี่อันนี้เนื้อสำริด
พระกุคือพระที่มีพิธีใหญ่มากและพระเจ้าแผ่นดินในยุคนั้นมีบัญชาให้จัดสร้าง
องค์นี้
ยุคองค์พ่อจตุคาม
องค์นี้ สวัสดีครับเพนิจัง
เท่าไหร่ครับพี่
นี่ องค์นี้นี่สำริดแบบนี้
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR